อ่ะพี่ไคโลหมามีไม่อยู่อ่ะพาหนูไปปั้นหิมะหน่อยได้ไหมอะคะ
Snowman น่ะเหรอ อ๋อ ได้สิ ไปไปปั้นกันเร็ววินเทอร์ได้เวลาทำงานแล้วอ่ะ พี่ขอไปก่อนนะ
เย้ยพี่ไคโรไปไหนเนี่ยไอ้ไหนไหนลองร้องเพลงดีกว่าเรา Shall we talk about in you call me your friend Shall we talk about in you bought me again หมามีฮะพี่เซนนี่ร้องเพลงอะไรอ่ะทำไมเสียงมันแสบแก้วหูแบบนี้ล่ะคะเนี่ยโอ้ยไม่หรอกจ้าพอจะตายไอ้หมามีทำไมหมามีต้องมีน้องด้วยเนี่ยนี่แน่เตะเลย เอาละค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LazyBear กันด้วยนะคะ แล้วในคลิปนี้นะคะ เราก็อยู่กันในเกม The Sims สี่ในซีรีส์ ร้อย Baby Challenge มีลูกให้ได้ ร้อย คนกันนั่นเองวู้ฮู้แล้วในตอนนี้นะคะหวายจะพาครอบครัวของน้องชลินนะคะออกมาเที่ยวงานเทศกาลเผ็ดร้อนกันนะคะทุกคน แต่บังเอิญนะคะมีใครก็ไม่รู้เนี่ยมาทะเลาะกันเฉยเลยเฮ้ยยี่ป้าคนนั้นเนี่ยมาหาเรื่องเราทำไมเนี่ยฮะ
เออคุณพี่ครับผมสั่งอาหารได้แล้วใช่ไหมอะ
นี่โซตะเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้นี้เนี่ยคุณป้าทะเลาะกันด้วยนะ เห็นสิเห็นสิน่ากลัวมากเลยนะ เดี๋ยว
ว่าแต่ข้างหลังนั่น
เฮ้ยใครทะเลาะกันล่ะนั่นน่ะมีดารามาทะเลาะกันค่ะทุกคน
นี่อย่าป้าแกขอฝากไปก่อนแล้วกันนะ
ทีหลังเนี่ยก็อย่ามาหาเรื่องฉันอีกนะยะอ่ะคุณพี่คะการต่อสู้เมื่อกี้เนี่ยคือมันเลิศมากเลยนะคะชอบมากเลยเลยค่ะ
แล้วดูหน้าคุณลุง <laughs> ก็คือแบบว่าเอาเรื่องมากเลยอะ
ไหนดูสิคะว่าเทศกาลเผ็ดร้อนเนี่ยมีอะไรให้เราซื้อบ้างนะคะไหนดูร้านแรกซิมีอะไรบ้างเนี่ย มีซามโมซ่าเหรออ๋อมีพวกข้าวแกงกะหรี่อะไรพวกนี้ใช่ไหมร้านที่สองล่ะเป็นอะไรอ่ะอ๋อเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมแล้วก็เคยกินแล้วนี่แล้วร้านนี้ล่ะเอ้าน้องเชอรี่เป็นอะไรอ่ะเอ้ยต้องการชิงช่องเหรอเดี๋ยวน้องเชอรี่หนูไปชิงช่องก่อนดีกว่า ว่าแต่ห้องน้ำอยู่ไหนแล้วเนี่ยอ๋อนี่ไงห้องน้ำนี่มาเข้าห้องน้ำก่อนละกันนะนี่มาใช้ห้องน้ำนะคะอ้าวมามิคะหนูอยากปั้นตุ๊กตาหิมะจังเลยอะค่ะมามิอ๋อได้เลยจ้ะงั้นลองมามิแป๊บหนึ่งนะจ๊ะอ๋อห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ยห้องน้ำเอ้ยแล้วน้องทำอะไรอ่ะออกไปพูดคุยกับพี่ไคโรนะคะอ้าพี่ไคโรมามิไม่อยู่อ่ะพาหนูไปปั้นหิมะหน่อยได้ไหมอะคะ
Snowman น่ะเหรอ อ๋อ ได้สิ ไปไปปั้นกันเร็ววินเทอร์ได้เวลาทำงานแล้วอ่ะ พี่ขอไปก่อนนะ
เย้ยพี่ไคโรไปไหนเนี่ยฮะ เดี๋ยวให้น้องมิลานะคะ พาน้องวินเชอร์เนี่ยมาปั้นตุ๊กตาหิมะกันดีกว่าทุกคนนี่ปั้นตุ๊กตาหิมะกับใครดีกับวินเชอร์นะคะ
อีหนูรีบมาแล้วเดี๋ยววินไลน์ก็ปั้นเสร็จซะก่อนหรอกเดี๋ยวอดปั้นอีกอันเนี่ย
เออชึบเออชึบโอ้ยเหนื่อยจังเลยกว่าจะเดินมาถึงเนี่ยขาก็สั้นแฮะไอ้ในที่สุดก็ได้ปั้น snowman สักทีนะเรา เอ๊ะปั้นตัวอะไรดีนะ
โอ้โห ได้รูปท่านนายกอีกแล้วเหรอเนี่ย
เอ้ยไม่สวยเลยอ่ะพี่มิลานเอาใหม่ได้ไหมอ่ะไว้หน้าหนาวปีหน้าละกันนะจ๊ะ
เดี๋ยวข้างหลังนั่น ใครทะเลาะกันอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห คุณวิกเตอร์เฟง เฮ้ย คุณวิกเตอร์เฟงกับคุณอะไรลินลี่เฟงมาทะเลาะกันได้ยังไงเนี่ยฮะ
อีตาแก่นี่ถ้าเห็นว่านอกใจอีกนะจะฟาดไม่ยั้งเลยนะ
ทำไมวันนี้มีแต่คนตีกันล่ะเนี่ย คนทะเลาะกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยทุกคนแล้วน้องเชอรินไปไหนอะโอ้โห แอบมาร้องเพลงตรงนี้คนเดียวเหรอเนี่ย
ลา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  เอ้ยเดี๋ยวให้เด็กๆนะคะมาร้องเพลงกันด้วยดีกว่าทุกคนเดี๋ยวให้น้องนะคะมาร้องเดี่ยวแล้วกันเนาะร้องเพลงอะไรดีเป็นเพลง pop ดีไหมอะ full player เอ้ยน่าสนใจดีเนี่ยไอ้ไหนไหนลองร้องเพลงดีกว่าเราเอ้ยไมโครโฟนสูงจังเลยอะแอม Shall we talk about in you call me your friend Shall we talk about in you bought me again Why you so cool Leave me alone หมามีฮะพี่เซนนี่ร้องเพลงอะไรอะทำไมเสียงมันแสบแก้วหูแบบนี้ล่ะคะเนี่ยโอ้ยไม่หรอกจ้าพอจะตายโอ้โหแล้วตรงนี้มีใครมาทะเลาะกันอีกแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเขตชุมชนนี้นะคะทะเลาะกันไม่หยุดเลยนะคะโอเคตอนนี้ค่ะก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพาเด็กๆนะคะกลับบ้านกันดีกว่าทุกคนนี่วินเทอร์จ้าได้เวลากลับบ้านแล้วนะจ๊ะโอเคตอนนี้ค่ะก็เดินทางกลับมาถึงบ้านนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโอเคมาถึงบ้านแล้วใช่ไหมเดี๋ยวให้เด็กๆนะคะมาอาบน้ำนะคะแล้วก็เตรียมตัวเข้านอนกันเลยดีกว่านะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลาตีหนึ่งแล้วใช่ไหมเดี๋ยวให้เด็กๆนะคะเข้านอนเลยดีกว่านะคะน้องโตเกียวหนูเตียงอันไหนอะจำไม่ได้แล้วเนี่ยนี่นอนตรงนี้นะคะส่วนน้องมิล่าหนูก็มาอาบน้ำด้วยนะแต่ว่าหนูมาอาบน้ำชั้นบนแทนละกันนะนี่มาอาบน้ำฝักบัวนะคะแล้วก็มาใช้ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็มา cleansing ด้วยนะน้องได้ cleansing ได้หรือยังอะล้างหน้าก่อน ล้างหน้าก่อนนะคะเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นวัยรุ่นใช่ไหมถ้าเกิดเราไม่ทำความสะอาดใบหน้าเนี่ยน้องจะสิวขึ้นได้นะคะโอเคนี่มาเข้านอนนะคะส่วนน้องโซตะหนูก็มาเข้านอนด้วยเหมือนกันนะนี่มานอนหลับให้เรียบร้อยนะคะหนูอยู่ไหนอะทำอะไรอะโอ้ยน้องแอบมาซักผ้าอ๋ออุ้ยน่ารักแต่ว่าน้องไม่สามารถเอาผ้าถังบนออกไปตากได้นะคะเชอรี่หนูมาเก็บผ้าก่อนนี่ปั่นผ้าให้แห้งด้วยนะแล้วเจ้าตัวน้อยไปไหนอะเออชึบเออชึบมามีไปไหนเนี่ยง่วงนอนจะแย่อยู่แล้วนะเนี่ยเชอรี่หนูพาน้องวินเทอร์นะคะเข้านอนก่อนดีกว่านะคะนี่มานอนเตียงนี้นะคะอ่านหนังสือให้เด็กเล็กฟังจนหลับนะคะมามาวินเทอร์จ้ะได้เวลาเข้านอนแล้วนะจ๊ะนี่นอนตรงนี้เลยนะจ๊ะอ่าได้เลยค่ะมามีแต่เล่านิทานให้หนูฟังหน่อยสิคะกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งมีนามว่าซินเดอเรลล่านางซินเนี่ยเป็นคนที่ถูกแม่เลี้ยงโขลกสับใช้งานตลอดเลยล่ะอ๋อนางซินเนี่ยน่าสงสารจังเลยนะคะมามีฮ่าง่วงนอนจังเลยอ่ะนอนดีกว่าเราหากฟี่หากฟี่อ๋อนี่ไงผ้าได้แล้วนะคะนี่เอาเก็บเข้าที่ไปเลยนะคะเชอรี่หนูมาดูแลผ้าก่อนก่อนที่ผ้าของบ้านเราจะเน่านะคะนี่แล้วก็ทำการปั่นแห้งให้เรียบร้อยนะคะโอเคซักผ้าเสร็จแล้วใช่ไหมก็มาดูแลกับข้าวดีกว่าทุกคนมันใกล้จะตอนเช้าแล้วใช่ไหมอันนี้อะไรอะทำอะไรทิ้งไว้อะเบเกอร์ธรรมดาเหรออ่ะลองทำสิไม่รู้มันคืออะไรอะคล้ายๆเบอร์เกอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะตอนนี้น้องเชลินน่าจะยังไม่ง่วงใช่ไหมอะโอ้โหไม่ใช่แล้วอะไรอะน้องโตเกียวกำลังเผชิญระยะใหม่เขาจะมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีมุมหยาบคายเล็กน้อยหรอเฮ้ยหงุดหงิดจังเลยเราเข้ามาเล่นห้องหมามีดีกว่านี่เน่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 อะไรอะ โตเกียวหนูทำอะไรอยู่เนี่ยมาเหยียบย่ำฝุ่นเนาะอะไรอะร่วมทำการอาหารก่อนที่หนูจะมาร่วมหนูมา เคลียร์ฝุ่นของตัวเองก่อน นี่เอาไปเลยเครื่องทำความสะอาด นี่เอาไปทั้งสองแบบเลยนะ แบบดูดพื้นแล้วก็เอาไว้ดูดโต๊ะด้วยนะคะ โตเกียวหนูเอาไปเลย เอามาดูดฝุ่นเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่มาทำความสะอาดกันนะคะ ดูดฝุ่นเล็กๆน้อยๆนะคะ มาดูดชั้นล่างด้วยเลยกันเราจะได้สะอาดกันทั้งบ้านเลย นี่ดูดฝุ่นดูดในห้องน้ำด้วยดีไหมเนี่ย แล้วน้องมิลายมาเปิดเพลงทำไมล่ะเนี่ย ดูสิน้องวินเทอร์ตื่นเลยอ่ะ
อ้ายมันเพิ่งตีห้าเองนะเนี่ยพี่มิลานมาปลุกหนูทำไมล่ะเนี่ยลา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 มาเล่นข้างบนดีกว่าเรา <laughs> พี่โซตะพี่โซตะตื่นได้แล้วนะโอ้ยใครมาปลุกเราแต่เช้าเนี่ย
แล้วคือน้องขึ้นมาปลุกน้องโซตะเฉยเลยทุกคน น้องเป็นอะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห เสียงเพลงดังลั่น ใครเปิดเพลงดังอ่ะ น้องมิลานแน่เลยอ่ะ ปิดเพลงแล้วหรือยังอ่ะ โอเค ปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ้ยทุกคนนี่คะเป็นวันสิ้นปีด้วยทุกคนดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราทำการจัดงานเลี้ยงวันสิ้นปีกันดีกว่าทุกคน แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวให้น้องเชอรี่เนี่ยมากินข้าวแล้วก็มานอนหลับพักผ่อนก่อนละกันนะคะ นี่มานอนหลับนะคะ น้องมิลาหนูสามารถทำอาหารอะไรได้บ้างอะโอ้โห เมนูมีแค่นี้เองเหรอ ทักษะของน้องมีอะไรบ้างเนี่ย อุ้ยน้องมีทักษะการทำอาหารแค่ระดับสองเอง ไม่เป็นไรแล้วเราทำการสั่งสั่งไก่ทอดสั่งพวกของ เดลิเวอรี่ มากินเลี้ยงละกันเนาะ เดี๋ยวให้น้องเชอรี่นะคะ ไปเข้านอนก่อนละกันนะคะ เพราะตอนนี้น้องค่าพลังงานแดงแจ๋เลยทุกคน ไหนดูซิว่าอีกกี่วันจะคลอดอ่ะอุ้ยระยะที่สามในอีกสิบห้าชั่วโมงเหรอ น่าจะประมาณพรุ่งนี้ก็น่าจะคลอดแล้วนะคะ ส่วนน้องวินเทอร์น้องเป็นอะไรอ่ะ อ๋อ น้องจะไปนอนหลับเนี่ย
อึดชึบอึดชึบเข้านอนเองก็ได้นะเราหมามีไม่อยู่อ่ะฮ่ายขากฟี่ขากฟี่ อีเดี๋ยวให้น้องมิล่านะคะมาห่มผ้าให้น้องดีกว่าทุกคนนี่มาห่มผ้านะคะเออฝันดีนะจ๊ะน้องวินเทอร์อืม เอ้ยเนื่องจากว่าวันนี้คะหวายจะให้น้องโตเกียวกับน้องมิลานะคะเปลี่ยนช่วงวัยเป็นวัยผู้ใหญ่ใช่ไหมเดี๋ยวหวายให้น้องมิลาและน้องโตเกียวเนี่ยไปเข้าร่วมงาน prom ดีไหมทุกคน เพราะว่าตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยไปเข้าร่วมงาน prom เลยนะคะไหนดูซินี่ไงงาน prom สร้าง personal sign เหรอสร้างป้ายชื่อหรือสร้างอะไรอ่ะน้องทำอะไรอยู่อ่ะอ๋อกำลังทำป้ายเหรอป้ายงาน prom เหรอ
อ๋อจำป้ายงาน prom ดีกว่าเราอ้อยสเปรย์เข้าตาน่ะ
แอะแอะ
โอ้โหป้าย สวยงามมากหนูไหนดูสิสร้างเสร็จแล้วจะเป็นยังไงเนี่ยเอานี่ไงสร้างเสร็จแล้วไหนดูสินี่ไงมีป้ายทำมือแล้วเอาไปทำอะไรได้อะเอาไปทำอะไรต่อแปะผนังเหรอหรือว่าอะไรอ๋อไม่ใช่อะแล้วมันจะเข้าร่วมงาน prom ยังไงล่ะเนี่ยเราสามารถชวนน้องโตเกียวได้ไหมอะทุกคนเดี๋ยวไหนดูสิงาน prom นะคะขอเคล็ดลับงาน prom หมอนี่ไงชวนไปงาน prom เป็นเพื่อนนะคะนี่ลองลองชวนดีกว่าว่าน้องโตเกียวเนี่ยจะยอมไปเป็นเพื่อนหรือเปล่านะคะ
อ๋อโตเกียวอยู่นี่นี่นะโตเกียวช่วยอะไรหน่อยสิพอดีฉันอยากไปงาน prom น่ะ
อ๋อได้สิ
นี่ไงทุกคนน้องโตเกียวนะคะยอมไปกับน้องมิลานด้วยนะคะว่าแต่ต้องทำอะไรต่อ Social Bunny หรอไหนลองเปิดแอป Social Bunny สิอ๋อสามารถโพสต์ feed โอ้โหไม่มีผู้ติดตามเลยหรอเราทำการ add ดีกว่า add ใครดี add นี่พี่ไคโลนี่ add มาเลยนะคะนี่เดมอนด้วยถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวนะโพสต์ feed ใหม่เหรอการเดินทางบอกเล่าถึงความสุขละกันเนาะนี่เป็นไงบ้าง
มีคนติดตามเพิ่มไหมอ่ะไม่มีเลยอ่ะนี่เดี๋ยวเราทำการส่งข้อความหาพี่ไคโรซะหน่อยดีกว่าทุกคนนี่เป็นมิตรละกันนะคะนี่ส่งข้อความเลยโอ้โหไคโรเป็นยังไงบ้างรอไคโรตอบกลับมาอีกทีนึงนะคะรู้สึกว่าน่าจะต้องรอเวลาใช่ไหมถึงจะสามารถเข้าร่วมงานพรอมได้ใช่ไหมไหนดูซิงานพรอมเออน่าจะต้องอันนี้มั้งน่าจะต้องรอเวลา
แล้วแน่นอนค่ะการที่เราจะพาน้องมิลานกับน้องโตเกียวนะคะไปเข้าร่วมงานพรอมนะคะถ้าเกิดเราแต่งตัวธรรมดาแบบนี้ไปเนี่ยมันก็คงจะแบบว่าไม่ได้รางวัลกลับมาบ้านแน่นอนใช่ไหมคะว่าก็เลยทำการแต่งตัวให้เด็กๆเนี่ยใหม่ด้วยนะคะนี่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะนี่เป็นไงบ้างทุกคนสวยไหมวันนี้ทำการเปลี่ยนทรงผมให้กับน้องมิลานใหม่ด้วยนะคะก็จะมัดรวบขึ้นไปนะคะแล้วก็มีถักเปียแบบนี้นะคะแล้วก็มีเจาะหูด้วยนะคะนี่ประมาณนี้เลยนะคะนี่ส่วนชุดนะคะก็จะเป็นชุดเดรสเลยนะเป็นชุดเดรสแบบเซ็กซี่แบบนี้เลยนะคะนี่เป็นไง สวยเลิศเราจะต้องได้รางวัลกลับมาบ้านแน่นอนนะคะต่อไปค่ะลุคของน้องโตเกียวนะคะหวายก็ทำการนี่เลยถอดแว่นให้กับน้องนะคะแล้วก็ทำการเซ็ตผมเนี่ยให้น้องใหม่ด้วยนะคะบอกเลยว่าโอป้าดูแบบโตขึ้นมาสุดๆเลยนะคะส่วนชุดนะคะก็จะเป็นชุดนี่เลยเป็นชุดทักซิโดนะคะเป็นชุดสูทแบบนี้เลยนะคะเอาไว้ใส่เดินงานคู่กับน้องมิลานนะคะโอเคแล้วก็อาจจะต้องรอเวลาหนึ่งทุ่มใช่ไหมถึงจะเริ่มงานพรอมนะคะแต่ก่อนอื่นเลยขอทำการมาจัดงานเลี้ยงวันสิ้นปีก่อนนะคะเดี๋ยวหน้างานเลี้ยงวันสิ้นปีเราจะต้องทำการอะไรบ้างเนี่ยมีการตกแต่งอะไรอ่ะใครมาทุบหน้าบ้านของเราอีกเนี่ยเอ้าคุณอากิระมาโวยวายอีกแล้วเหรอเนี่ยอะไรอ่ะตรวจพบระเบิดนิวเคลียร์อ้าวบ๊อบบี้หนูทำอะไรอ่ะระเบิดนิวเคลียร์เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยแล้วมีระเบิดนิวเคลียร์มาที่รังหนูได้ยังไงเนี่ยฮะมิลาหนูมาดูรังหนูหน่อยไม่ใช่รังหนูสิกรงแฮมสเตอร์อะไรอ่ะเติมอาหารอยู่เล่นด้วยพูดคุยปล่อยเฝ้าสังเกตเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อะไรอ่ะร่องรอยการแผ่รังสีดูเหมือนว่าจะมาจากถิ่นที่อยู่อาศัยของบ๊อบบี้โชคดีที่ค่าที่อ่านได้นะเนี่ยมันต่ำมากๆเลยค่ะจึงไม่สามารถทำอันตรายต่อซิมได้แต่สงสัยว่าเจ้าสัตว์ฟันแท้กำลังเผชิญปัญหาอะไรอยู่กันแน่เผชิญอะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะคุณอาคิระ
ทำไมวันนี้มันดูชุลมุนจังเลยอ่ะ
นี่เจ้าบ๊อบบี้แกเป็นอะไรอ่ะทำไมส่งเสียงดังแบบนี้ล่ะเนี่ยเออเออมานี่มาจ๊ะมั่วเอ้ยเป็นเด็กดีนะจ๊ะเจ้าหนูตัวน้อยเป็นเด็กดีอยู่แล้วล่ะครับนี่แน่กัดเข้าไฮเลยอ่ะเป็นไงล่ะเจ็บใช่ไหมล่ะทีหลังอ่ะก็ดูแลผมให้ดีหน่อยนะฮะ
อะไรอ่ะติดป้ายห้ามรบกวนเนาะอันนี้อะไรอ่ะตอนนี้บ๊อบบี้กำลังยุ่งอยู่กลับมาใหม่ภายหลังโอ้โหแม้แต่เจ้าบ๊อบบี้
ก็ยังต้องการความเป็นส่วนตัวแล้วว่าแต่เดี๋ยวอะไรอ่ะสัตว์ฟันแท้ตัวจิ๋วกำลังผจญภัยครั้งใหญ่บ๊อบบี้รู้สึกคิดถึงคุณมากระหว่างที่เดินทางจึงนำโปสการ์ดกลับมาให้คุณด้วย
อ๋อนี่ไงโปสการ์ด แม้แต่หนูแฮมสเตอร์ก็ยังมีโปสการ์ดกลับมาฝากเราเหรอเนี่ยเอามาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะนี่ตกแต่งเนี่ยฮะเดี๋ยวแล้วยายหนูหนูจะเอาตุ๊กตาของมามีไปไหนอะเอาไปเล่นในตรงนี้เหรอทำไมหนูไม่ไปเล่นของเล่นห้องตัวเองล่ะนั่นน่ะ
เล่นในห้องหมามีสนุกจังเลยนะโซตาใช่แล้วล่ะเซรีนนี่เป่าแต่โชว์ไปเลยอะวิสนุกจังเลยอะเซรีนโอ้ยเด็กๆพวกนี้นี่ส่งเสียงดังทำไมฮะเนี่ย
หวังว่าเชอรีนจะไม่ตื่นมาหยุมหัวเด็กๆนะคะเอาตุ๊กตาเก็บไปไว้ที่เดิมก่อน
หรือออกมาทำไมล่ะเนี่ยเอาไว้ที่เดิมก่อนนะคะตัวเล็กอยู่ไหนเนี่ยนี่เอาไว้ที่เดิมก่อน เก็บขึ้นหิ้งให้เรียบร้อยนะคะนี่เอาไว้ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะว่าแต่ฝุ่นตรงนี้โตเกียวหนูยังไม่ดูดฝุ่นเลยอะมาดูดฝุ่นก่อนนะคะนี่มาทำการดูดฝุ่นนะคะโอ้ยเซ็งจังเลยอะทำไมหมาไม่ต้องใช้เราดูดฝุ่นด้วยนะก็แค่เหยียบฝุ่นเบาๆเองอะไหนดูสิสะอาดไหมโอ้โห Amazing ดูดตรงนู้นสะอาดยันตรงนี้แล้วยี่หนูสองคนนี้ไปคุยอะไรกันในห้องน้ำปะเนี่ยโอ้ยน้องวินเทอร์น้องวินเทอร์ตื่นแล้วหรอเชอรี่หนูมาตื่นมาดูแลน้องวินเทอร์ก่อนนะคะเราต้องการอะไรบ้างอะโอ้ยต้องการกินข้าวเหรอเชอรี่หนูมาอาบน้ำให้กับน้องวินเทอร์ก่อนนะคะเดี๋ยวไหนดูซิมาทำการอาบน้ำให้กับน้องวินเทอร์นะคะอยู่ไหนเนี่ยอาบน้ำนี่อาบน้ำฟอกสบู่ให้กับวินเทอร์นะคะ
อ๋อเด็กๆจ๊ะไปคุยกันข้างนอกได้ไหมอะตรงนี้หมามีจะอาบน้ำให้กับวินเทอร์นะจ๊ะได้ค่ะมามีอ๋อตรงนี้เหม็นเหม็นจังเลยอะปะโซตะเราไปคุยข้างนอกกันดีกว่าเย้อาบน้ำสนุกจังเลย
เดี๋ยวอาบน้ำให้น้องเสร็จนะคะก็มาน้องเนี่ยมากินข้าวละกันเนาะต้องการกินข้าวใช่ไหมได้เลยเดี๋ยวมาทำการพาน้องนะคะมาที่โต๊ะสำรวจอาหารละกันเนาะเดี๋ยวนะนี่เอ่อวาวินเทอร์มาที่นี่นะคะโอเคแล้วก็ทำการเสิร์ฟอะไรให้น้องดีอ่ะกินอันนี้ก่อนละกันนะวินเทอร์หนูกินอันนี้ไปก่อนนะนี่หยิบเสิร์ฟหนึ่งจานนะคะ
อ๋อหิวข้าวจังเลยอะเมื่อไหร่หมามีจะเอาข้าวมาให้เรานะนี่จ้ะวินเทอร์หมามีเอามาให้แล้วนะจ๊ะกินโดนัทไปก่อนละกันนะจ๊ะอ้าวยำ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 โอ้ยโดนัทอร่อยจังเลยค่ะหมามี
แต่ก็ไม่ควรให้ของหวานน้องมากเกินไปนะคะไม่งั้นน้องจะอาจจะโมโหได้นะคะโอเคเดี๋ยวให้น้องเชอรี่นะคะมาอาบน้ำฟอกสบู่ให้เรียบร้อยแล้วกันนะคะแล้วก็ทำการจัดงานเลี้ยงวันสิ้นปีกันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวหน้าทำการจัดงานเลี้ยงนะคะนี่ไงจัดงานเลี้ยงวันสิ้นปีอยู่ไหนอะไม่เห็นมีขึ้นให้งานเลี้ยงวันสิ้นปีทุกคนมีแต่วันเล่นสนุกของหนูน้อยมันไม่มีงานเลี้ยงวันสิ้นปีทุกคนเอางานเลี้ยงที่บ้านละกันไหมเอองานเลี้ยงที่บ้านละกันเนาะโอเคทำการกดตกลงนะคะส่วนเจ้าภาพนะคะก็เป็นเป็นใครเดี๋ยวเป็นมิลานดีไหมอะเป็นเราเหมือนเดิมละกันเนาะส่วนแขกนะคะก็จะชวนคุณวิกเตอร์เฟงคุณซันต้านะคะชวนน้องเดมอนน้องไคโรนะคะแล้วก็ชวนคุณซาลิมเบนดาลีชวนคุณตินชวนทั้งหมดเลย ใครก็ตามแต่โอ้ยชวนยายป้าคนนี้มาด้วยดีไหมเนี่ยเฮ้ยชวนคนนี้มาด้วยดีกว่าทุกคนมีคุณผู้ชมทางบ้านนะคะบอกว่าอยากให้น้องเชอรี่นะคะมามีลูกกับคุณเจ้าของอพาร์ตเมนต์ด้วยนะคะนี่ทำการเชิญเขามาเลยกันเนาะนี่ทำการกดตกลงนะคะแล้วก็สถานที่เนี่ยเป็นที่บ้านของเรานะคะเฮ้ยทุกคนเราวิวพระอาทิตย์ตกดินนะคือมันสวยมากทุกคนดูดิคือแบบว่าถ้าเกิดเรามายืนอยู่ตรงที่ระเบียงนะคะก็จะเห็นแบบวิวพระอาทิตย์ตกโน่นนี่นั่นด้วยนะคะคือมันสวยมากทุกคนดูดิสวยอะคิดถูกแล้วที่เราทำการเลือกที่คอนโดนี้นะคะแต่ก่อนอื่นเลยทำการจัดงานอีเวนต์ก่อนนะคะตอนนี้ทุกคนเนี่ยเริ่มจะมาแล้วนะคะโอ้โห โตเกียวหนูปิดตู้เย็นแรงเกินไปอ่ะเชอรี่หนูมาทำการสั่งไก่ทอดก่อนนะคะนี่ Summer Delivery Plus นะคะสั่งเป็นไก่ทอดนะคะแล้วก็ไก่ทอดเซตไหนดีล่ะเนี่ยเอาเป็นซอส soy garlic กันนะคะสองชุดนะคะแล้วก็เอาอะไรอีกดีอะสั่งเป็นซูชิย่าด้วยละกันนะคะจะทำการเลี้ยงซูชินะคะนี่เอามาหนึ่งเซตนะคะแล้วก็เอาอะไรอีกดีอะสั่งมาให้หมดเลยเอ้ยมีต็อกโบกิด้วยอะเอาต็อกโบกิด้วยละกันนะคะเอามาให้หมดเลยนะคะแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะเดี๋ยวนะเอาอะไรเดี๋ยวต็อกโบกิใส่ชีสละกันเนาะนี่มา สี่เสิร์ฟเอามาสักสองอันละกันเนาะนี่โอเค
โอเคระหว่างนั้นนะคะ ก็รอไก่ทอดมาส่งนะคะ น้องเชอรีเป็นอะไรอ่ะ
อุ้ยเสื้อผ้าโสโครกเหรอมันโสโครกได้ไงเนี่ยเราก็ซักผ้าไม่ใช่เหรอโอ้โหผ้ายังกองอยู่เลย ทำการปั่นแห้งก่อนเชอรีนเอ้ยอันนี้เราเอาลืมซักผ้าอีกเลย ผ้าเน่าเต็มบ้านเลยเชอรีนหนูมาซักผ้าก่อนนะแล้วก็มาเอานี้ไปขายอีกด้วยนะคะเด็กๆเป็นอะไรอะเสื้อผ้าโสโครกเหรอโอ้ขอโทษ ที่ลืมซักผ้านะน้องเชอรีนต้องการอะไรบ้างอะโอ้ยต้องการนอนหลับเหรออีหนูงั้นเดี๋ยวหนูมาเข้านอนก่อนละกันนะคะนี่ทำการเข้านอนนะคะเดี๋ยวแล้วคุณเจ้าของอพาร์ตเมนต์มาย่ำขยะทำไมล่ะเนี่ย
อุ๊ยตายซวยแล้วเออขอโทษนะคะขอทางหน่อยได้ไหมคะพอดีว่าจะพาน้องวิเชอร์ไปนอนนะคะเออขอตัวด้วยนะคะ
เฮ้ยแกเป็นใครเนี่ยฮะพ่อหนวดจิมเจียมอะเป็นใครกันเนี่ยฮะไม่เคยคุ้นหน้าเลยอะแกนั่นแหละเป็นใครอะไม่เห็นคุ้นหน้าเลยอะ
อะไรอะงาน prom กำลังจะเริ่มหรอ
เฮ้ยต้องทำการเดินทางไปที่งาน prom แล้วทุกคนเราทำการพาเด็กๆนะคะไปเข้าร่วมงาน prom กันเลยละกันนะคะเดินทางไปงาน prom กับนี่ทั้งสองคนนะคะทำการตกลงเลยนะคะ
โอเคค่ะตอนนี้ค่ะก็เดินทางมาอยู่ที่งาน prom เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
มิลาหนูมาเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้นะหนูจะใส่ชุดนี้ไปเข้าร่วมงาน prom ไม่ได้นะคะเดี๋ยวหน้านี่เปลี่ยนชุดนะคะน้องโตเกียวหนูก็เหมือนกันนะหนูต้องเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้เลยนะเดี๋ยวนะอยู่ไหนเนี่ย เปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้เลยนะเดี๋ยวนะนี่เปลี่ยนชุดนะคะเป็นนี่ชุดนี้เลยนะคะอุ้ยมีคนมาเข้าร่วมงาน prom เต็มไปหมดเลยทุกคนกิจกรรมทำอะไรบ้างอะต้องเต้นใช่ไหมเดี๋ยวทำการเต้นก่อนดีกว่าทุกคนนี่มาทำการเต้นนะคะ
อ๋อเนี่ยเหรองาน prom น่ะคนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ
โอ้โหคุณพี่คนนี้ใส่เสื้อสีแดงมาติดกับเราเลยทุกคนมันจะซ้ำกันหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยเจคนนี้มาเต้นเบียดเราทำไมเนี่ย
เอ้ยทุกคนเราทำการนี่ดีกว่ามาโหวตดีกว่าทุกคนโหวตราชินีงาน prom หมอต้องเป็นเราแน่นอนนะคะเราจะไม่โหวตคนอื่น <laughs> เราจะโหวตตัวเองสามารถโหวตตัวเองได้ไหมอ่ะเอาโหวตไม่ได้ด้วยงั้นโหวตน้องโตเกียวละกันนะคะโตเกียวหนูตื่นมาก่อนหนูจะมาหลับที่งาน prom ไม่ได้ในหนูมาทำการโหวตก่อนนะคะนี่โหวตให้กับน้องมิลานนะคะเอ๊ะเอาชื่อใครดีนะเออมิลานก็ได้แฮะเห็นอยากมางาน prom นักหนาน่ะเอ้ยเอาไปเลย
เอ๊ะโหวตใครดีนะโหวตตัวเองได้ไหมอ่ะเราอ่ะโหวตให้โตเกียวแล้วกันนะนี่เดี๋ยวมาฟังพิธีการประกาศรางวัลนะคะ
ผลสรุปโหวตในครั้งนี้นะจ๊ะได้แก่เคลวินนั่นเองนะจ๊ะโอ้โหขอบคุณนะครับทุกคนที่ให้ผมนะ
ไอ้ส่วนผมอ่ะได้รางวัลตลกนะคะวู้ฮู้
โอ้ยเศร้าอ่ะเราอดได้รับรางวัล <laughs> งาน prom เฉยทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะคะทำการถ่ายภาพบรรยากาศกันดีกว่าทุกคนนี่ทำการถ่ายเซลฟี่กับน้องโตเกียวนะคะนี่มาเซลฟี่นะคะอุ้ยรูปสวยอยู่นะว่าไม่ได้ทำการนี่ปรับมุมก่อนนะคะเอาเป็นแนวตั้งละกันนะนี่สวยบอกเลยว่าสวยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รางวัลนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรเรามาถ่ายรูปตรงซุ้มนี้ละกันเนาะนี่โอเคทำการถ่ายเลยนะคะนี่หนึ่งสองเอ้ยเดี๋ยวให้น้องมิลานะคะถ่ายรูปคนเดียวบ้างนะคะบอกเลยมุมนี้คือน้องสวยมากทุกคนเดี๋ยวนะปรับมุมก่อนนะคะโอเคประมาณนี้นะคะถ่ายเลยเนาะนี่หนึ่งสองและถ้าเกิดใครสังเกตเห็นนะคะในข้อมือของน้องมิลานะคะจะมีกำไลอยู่ด้วยนะคะซึ่งกำไลอันนี้นะคะมาเป็นกำไลที่น้องเนี่ยทำการแลกเปลี่ยนกับน้องไคโรเมื่อตอนเด็กๆนะคะ ซึ่งตอนนี้มันยังอยู่ทุกคนแล้วมันก็ยังไม่ขาดด้วยนะคะเอ้ยเวลาจะหมดแล้วทุกคนทำการนี่มาถ่ายรูปดีกว่าทุกคนมาถ่ายรูปกับอะไรเดียเป็นมิตรละกันเนาะถ่ายกับน้องโตเกียวนะคะมาถ่ายรูปตู้สติ๊กเกอร์ก่อนยังไม่เคยลองถ่ายเลยทุกคนโตเกียวเราถ่ายรูปกันดีกว่านะโอ้ได้สิมิลาดปะไปกันเลยอ้าวไม่ทัน โอ้ถ่ายรูปซุ้มเลยทุกคนโอ้โหเศร้าอ่ะแล้วเนี่ยอยู่ที่ไหนเนี่ยโรงเรียนหรอใช่ปะ เออนี่ไงเป็นที่โรงเรียนนะคะโอเคเดินทางกลับบ้านกันดีกว่าทุกคนจะเที่ยงคืนแล้วอ่ะนี่กลับบ้านก่อนนะคะโอ้โหพอดีเลยตอนนี้ค่ะเป็นเวลาจะเที่ยงคืนแล้วทุกคนทำการในเปิดทีวีก่อนนะคะนี่มาดูกันเดี๋ยวค่อยมาดูมาถ่ายของออกจากถุง Delivery ก่อนนะคะช่างเล่นเดี๋ยวรีบมาเปิดเร็วก่อนที่จะไม่ทันเที่ยงคืนนะคะ
เฮ้ยก็จะถึงเวลาปีใหม่แล้วล่ะอ๋อใช่โยปีใหม่แล้ว
ก็คือแบบว่ามาร่วมงานแป๊บเดียวทุกคนก็เลย <laughs> ข้ามปีไปแล้วอ่ะเร็วมากไปร่วมงานพรอมมานะคะก็เลยแบบว่าไม่ได้มาเล่นฉลองงานเลี้ยงวันปีใหม่เลยทุกคน
โอเคเดี๋ยวเราให้เด็กๆนะคะทำการเป่าเค้กกันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวนะทำการซื้อเค้กก่อนนะคะ
เอาเป็นเค้กอะไรดีเอาเป็นเค้ก
เอาเป็นเค้กสตรอเบอรี่ละกันเนาะนี่มาทำการเป่าเค้กก่อนนะคะนี่วางไว้ตรงนี้เลยเด็กๆอย่าเพิ่งนอนหนูมาเป่าเค้กก่อนนะคะให้น้องโตเกียวก่อนละกันเนาะเดี๋ยวหน้านี่เพิ่มเทียนวันเกิดนะคะ
เดี๋ยวโซตะหนูจะมาเล็งสีตอนนี้ไม่ได้นะ
นี่แน่นี่แน่ใส่ไปเยอะเลยนะนี่นี่บีบแบบนี้เลยหมามี่ไม่เห็นหรอกนะนี่นี่เทไปเยอะเลยโอ้โอ้สวยแล้วหมามี่มาโซตะจ๊ะถ้าแบบนี้มันไม่น่ารักเลยนะจ๊ะอ๋อผมขอโทษนะครับหมามี่ที่หลังเนี่ยผมจะไม่ทำอีกแล้วล่ะครับ
แต่หน้าน้องดูไม่ค่อยสลดเลยนะคะ
โอเคเดี๋ยวเราให้น้องโตเกียวนะคะมาทำการเป่าเค้กกันเลยดีกว่าทุกคนนี่ทำการเป่าเทียนนะคะ
ฟูจะได้เติบโตเหมือนพี่ไคโรแล้วนะ
โอเคค่ะตอนนี้ค่ะน้องโตเกียวนะคะเปลี่ยนช่วงวัยแล้วนะคะทำการสวมนิสัยกันเลยเนาะนี่หนึ่งสองสาม
อะไรอ่ะโอ้ยเป็นซิมหัวสูงเหมือนกับพี่
ไคโลเลยนะคะส่วนปณิธานะคะไหวจะเลือกเป็นอันนี้ละกันเนาะเป็นผู้ริเริ่มโลกสีเขียวละกันนะคะโอเคทำการกดตกลงเลยนะคะอุ้ยน้องโตเกียวนะคะจบด้วยคะแนนเกียรตินิยมด้วยนะคะอุ้ยเรียนเก่งเหมือนกันได้หนู
เรียนเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
โอเคต่อไปนะคะเดี๋ยวหวายจะให้น้องมิลานะคะมาเป่าเค้กต่อแล้วกันนะคะโอ้โหว่าแต่ใครมาแอบกินขนมเค้กไปแล้วเนี่ยต้องทำการมาซื้อใหม่ก่อนนะคะเดี๋ยวนะนี่ทำการซื้อนะคะอ๋อนี่ไงเรามีเค้กอยู่แล้วนะคะนี่ทำการเพิ่มเทียนก่อนนะคะนี่เพิ่มเทียนวันเกิดนะคะโอ้ยจะได้โตเป็นผู้ใหญ่เหมือนพี่ไคโลแล้วล่ะเราโอเคมิลานเปลี่ยนช่วงวัยแล้วนะคะทำการสวมนิสัยให้กับน้องเลยนะคะนี่หนึ่งสองสามอุ้ยอะไรอะ
พักดีหรอ
เซมพักดีนะคะจะให้คุณค่าและทุ่มเทกับทุกความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเพื่อนคนรักหรือเรื่องงานพวกเขานะคะก็จะเลี่ยงการโกหกหรือการนอกใจนะคะเพราะว่าความเชื่อใจจากคนรักนะคะเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับพวกเขานะคะส่วนปณิธานะคะหวายจะให้น้องนะคะเป็นอันนี้ละกันเนาะเป็นคนอัธยาศัยดีละกันนะคะโอเคทำการกดตกลงเลยนะคะอี น้องมิลานของเรานะคะก็จบด้วยคะแนนเกียรตินิยมด้วยเช่นกันนะคะโอ้โหเรียนเก่งกันทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะคะอะไรอ่ะไคโรทำการส่งของขวัญมาให้น้องมิลานเนาะเอ้ยเลิศอ่ะไหนดูซิไคโรส่งอะไรมาให้นะคะอันไหนจดหมายของเราอ่ะอันนี้ใช่ไหมนี่ทำการรับจดหมายก่อนนะคะเอ๊ะว่าแต่พี่ไคโรส่งอะไรให้เรานะ
อะไรอ่ะรถเข็นเล่นสุดแฟนซีหรออย่ามาว่าอันนี้ไคโรส่งมาให้ ส่งมาทำไมอ่ะอันนี้มันของเล่นไม่ใช่หรออ๋อนี่ไงทุกคนเราได้ประกาศนียบัตรด้วยนะคะเอามาทำการมาตั้งตรงนี้ก่อนละกันเนาะ เอามาตั้งตรงนี้นะคะโอ้โหอันเบอร์เริ่มเพิ่มเลยอ่ะไม่รู้ว่าประกาศนียบัตรนะคะอันนี้เป็นของใครนะคะตั้งไว้ก่อนละกันเนาะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ค่ะเราได้ทำการแต่งตัวให้กับน้องโตเกียวแล้วก็น้องมิลานะคะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทรงผมของน้องโตเกียวนะคะไหวเลือกเป็นทรงนี้ให้กับน้องเขานะคะเนื่องจากว่าน้องเริ่มโตขึ้นใช่ไหมเริ่มมีการดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะก็เลยมีการเซ็ตผมนะคะแล้วก็มีการใส่คอนแทคเลนส์ด้วยนะคะเมื่อก่อนเนี่ยน้องจะใส่แว่นตาใช่ไหมแต่พอเริ่มโตขึ้นนะคะก็รู้จักการใส่คอนแทคเลนส์นะคะแต่ว่าชุดนอนของน้องนะคะก็จะยังคงใส่แว่นเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าตอนนอนเนาะก็เลยแบบว่าใส่แว่นไปละกันนะคะนี่ส่วนของน้องมิลานะคะวันนี้ทำการเลือกทรงนี้ให้กับน้องเขานะคะเนื่องจากว่าน้องเขานะคะเริ่มมีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นใช่ไหมก็เลยทำการเปลี่ยนทรงผมให้กับน้องเขาใหม่นะคะก็จะแบบว่าตัดให้สั้นถึงประบ่านะคะแล้วก็มีการดัดลอนอ่อนๆด้วยนะคะทุกคนบอกเลยว่าทรงเนี้ยคือเกาหลีเกาใจสุดๆไปเลยนะคะส่วนชุดประจำวันนะคะก็จะเพิ่มความแซ่บขึ้นมานิดนึงนะคะก็จะเป็นแบบว่าเป็นเสื้อเอวลอยขึ้นมานะคะแบบเพิ่มความเซ็กซี่นิดนึงนะคะนี่แล้วก็ใส่กระโปรงสีขาวแล้วก็ส้นสูงแบบนี้นะคะส่วนชุดอื่นนะคะก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะจะมีเปลี่ยนแค่เป็นชุดไปงานเลี้ยงนะคะนี่ชุดไปงานเลี้ยงนะคะก็จะเป็นชุดนี้เลยนะคะทุกคนบอกเลยว่าอันนี้ก็แบบเพิ่มความแบบแซ่บขึ้นมานิดนึงนะคะแล้วก็มีการเปลี่ยนชุดฤดูร้อนด้วยนะคะเนี่ยจะเป็นชุดนี้เลยนะคะทุกคนบอกเลยว่าคือแซ่บมากนี่พอเข้ามาในเกมนะคะหน้าตาของน้องเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวทำไมระเบิดนิวเคลียร์ขยันมาที่รังหนูของเราเหลือเกินเนี่ย
ไอ้มนุษย์เห็นไหมเนี่ยระเบิดเนี่ยมันลงบ้านผมอีกแล้วนะครับเนี่ย
ทุกคนทำไมบ้านของเจ้าบ๊อบบี้นะคะระเบิดบ่อยมากเลยอะมีใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะไม่รู้ว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์ระเบิดบ่อยๆนะคะโอเคตอนนี้ค่ะน้องมิลาต้องการอะไรบ้างอะโอ้ยต้องการชิงช่องอ๋อหนูมาชิงช่องก่อนละกันนะคะนี่มาทำการชิงช่องนะคะแล้วก็อาบน้ำฝักบัวให้เรียบร้อยนะคะโอ้โหแล้วคือบ้านของเราสกปรกมากเลยอะทำการนี่มาเปิดใช้งานเครื่องดูดฝุ่นนะคะแล้วก็มากินข้าวก่อนละกันนะคะนี่หยิบมาหนึ่งจานนะคะส่วนน้องเชอรี่นะคะก็ใกล้จะได้เวลาคลอดแล้วนะคะไม่รู้ว่าอีกกี่ชั่วโมงนะคะถึงจะสามารถคลอดได้นะคะระหว่างนั้นก็เดี๋ยวให้น้องนะคะทำการมาอาบน้ำแล้วก็มาใช้ให้เรียบร้อยก่อนละกันค่ะนี่มาอาบน้ำฝักบัวให้เรียบร้อยนะคะเชอรี่หนูมาดูแลหนูแฮมสเตอร์หน่อยดีกว่าทุกคนอะไรน้องต้องการอะไรบ้างเนี่ยไหนดูซิความเคลื่อนไหวต่ำเหรอทำไมอ่ะหนูเป็นอะไรอ่ะต้องการอะไรอ่ะมาเล่นด้วยละกันเนาะ
ไอ้อรุณสวัสดิ์จากเจ้าบาร์บี้โอ้ยเจ้าตัวเล็กตัวน้อยน่ารักจังเลยนะจ๊ะแน่นอนครับโน้ตผมน่ารักอยู่แล้วนะคะ
เฮ้ยดีอ่ะ น้องบอบบี้ไม่กัดน้องเชอรีนด้วยนะคะ
ไอ้ใครมาเทสีไว้ตรงนี้เนี่ยนี่เทเพิ่มเติมดีกว่าเรานี่นี่สะบัดแบบนี้เลย
โอ้โหยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ยายหนูหนูหยุดสร้างศิลปะบนพื้นก่อนนะหนูมาทำการวาดรูปบนฝาผนังดีไหมอะโอ้โห ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ของจริงสร้างศิลปะกันไม่หยุดไม่หย่อนเลยอันนี้สามารถขายได้ไหมอะ
เล่นสนุกเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องทำความสะอาดด้วยนะครับทุกคนว่าแต่ผมจะทำรถทำไมล่ะเนี่ย
เทสีเองทำความสะอาดเองเออก็ดีเหมือนกันนะ
เฮ้ยทุกคนน้องไคโรนะคะมาเยี่ยมน้องมิลานด้วยนะคะอ่ะสวัสดีค่ะพี่ไคโรเป็นไงบ้างสบายดีหรือเปล่าคะ
สบายดีสิมิลานว่าแต่ทรงผมใหม่เหรอดูโตขึ้นนะ
เฮ้ยทุกคนตอนนี้ค่ะน้องเชอรี่ของเรานะคะเข้าสู่กระบวนการคลอดแล้วนะคะโอ้ยปวดท้องจังเลยอ่ะได้เวลาใกล้คลอดแล้วนะยินดีด้วยคุณได้ลูกชายล่ะโอ้โหทุกคนเราได้ลูกชายอีกแล้วนะคะไหนมาดูสิคะว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะคะส่งชื่ออะไรมาให้เราบ้างนะคะเอ๊เนื่องจากว่าน้องเป็นลูกของซานต้าใช่ไหมตั้งชื่ออะไรดีอะทุกคนโอเคสำหรับลูกชายคนนี้ค่ะจะทำการตั้งชื่อน้องเขาว่าน้องคริสเตียนละกันนะคะเพราะว่าน้องเนี่ยเออเป็นลูกของคุณลุงซานต้าด้วยนะคะนี่คริสเตียนวิลสันนะคะโอเคทำการกดตกลงเลยนะคะนี่
โอ้ยโอ้โห โอ้ย ลูกแฝดคนที่สองเราก็ได้ลูกชายอีกแล้วเหรอเนี่ยคนแรกชื่อคริสเตียนใช่ไหมคนที่สองชื่ออะไรเดี๋ยวไหนดูซิมีชื่อไหนที่คล้องจองกันบ้างหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วชื่อโครมอสละกันเนาะน้องคริสเตียนกับน้องโครมอสนะคะนี่ตั้งชื่อเลยนะนี่น้องโครมอสนะคะโอเคทำการกดตกลงเลยนะคะอ้ายออกมาสักทีนะจ๊ะเจ้าตัวน้อยพี่โตเกียวเรื่องใหญ่แล้วหมามีมีน้องอีกแล้วล่ะค่ะ
อะไรอ่ะ
พี่น้องที่ไม่ต้องการ
รู้สึกว่าน้องนะคะไม่อยากมีพี่น้องเพิ่มนะคะทุกคนแต่ว่าเราช่วยไม่ได้อ่ะเราต้องทำภารกิจต่อไปนะคะ
โอ้เออไม่เป็นไรจ้าวินเชอร์ยังไงแบบนี้เนี่ยก็รักหนูอยู่แล้วนะจ๊ะ
น้องอารมณ์ดีขึ้นไหมอ่ะไหนดูสิ น่าจะอารมณ์บดจอยสักระยะหนึ่งเลยนะคะ
ไอ้หมามีทำไมหมามีต้องมีน้องด้วยเนี่ยนี่แน่เตะเลยโอ้ยวินเชอร์จ้าหมามีเจ็บนะจ๊ะเนี่ย
โอเคก่อนปิดคลิปนะคะทำการเล่นกับน้องวินเทอร์สักหน่อยดีกว่าทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวน้องน้อยใจนะคะมาเล่นอะไรเดียเดี๋ยวหน้านาเล่นกิจกรรมนะคะมาโยนเล่นละกันเนาะ
วินเทอร์จ้ามาเล่นกับหมามีดีกว่านะจ๊ะไอ้ได้เลยค่ะหมามีหนูอยากเล่นจะแย่แล้วเนี่ยวิสนุกจังเลยค่ะหมามีหนูชอบจังเลยอ่ะโอเคค่ะทุกคนเป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปให้ไหว
เราก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของหวายกันด้วยนะ
และสำหรับในคลิปนี้นะคะหวายและก็น้องเจลีนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย